สวัสดีค่ะ พบกับวิเคราะห์ข่าวเช้าเศรษฐกิจประจำวันพุธที่ 23 มิถุนายน 2564 โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะ เมื่อวานนี้บรรยากาศตลาดการลงทุนทั้งในฝั่งเอเชียแล้วก็ยุโรปเนี่ยเหมือนจะบวกลุ้นถ้อยแถลงของประธานเฟดคุณเจอโรม พาวเวลนะคะ ซึ่งจะพูดในช่วงของตัวตลาดนิวยอร์ก และพอคุณพาวเวลพูดเนี่ยก็ไม่ทำให้ตลาดผิดหวังนะคะ เพราะว่าสัญญาณดอกเบี้ยเนี่ยมาไม่เร็วค่ะ ในฝั่งเอเชียนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยตลาดส่วนใหญ่ปิดในแดนบวกนะคะ ดัชนีนิเคอิของญี่ปุ่นบวกไป 3.12% ค่ะ เป็นการบวกมากที่สุดในรอบ 1 ปีนะคะ ส่วนตลาดหุ้นของเกาหลีใต้ก็บวกเพิ่มอีก 0.7% นะคะ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนเนี่ยบวกไป 0.8% ค่ะ เราซูมรายละเอียดกันในส่วนของตลาดหุ้นจีนก่อนนะคะ ตลาดหุ้นจีนเนี่ยแม้ว่าจะมีความกังวลเกี่ยวกับตัว หุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ Digital Currency นะคะ หลังจากที่ตัวทางการจีนเนี่ยส่งสัญญาณว่าจะมีการกวาดล้างธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับ Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency อื่นๆ ใช่ไหมคะ แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยหุ้นในกลุ่มอื่นๆขึ้นได้นะคะโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ค่ะเมื่อวานนี้ตลาดเนี่ยทยอยรับรู้ข่าวจากการที่ทางการจีนเนี่ยมีการออกมาตรการปฏิรูปภาคธนาคารนะคะซึ่งการปฏิรูปล่าสุดเนี่ยเป็นการปฏิรูปการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารพาณิชย์ในจีนค่ะ ตามกระบวนการการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากตามวิธีเดิมเนี่ยเขาจะคิดตัวอัตราดอกเบี้ยเงินฝากที่จะให้กับประชาชนนะคะจากอัตราดอกเบี้ยเงินฝากอ้างอิงคูณกับ 1.5 เท่าค่ะซึ่งจะกลายเป็นเพดานของดอกเบี้ยเงินฝากแต่ว่าวิธีใหม่อะค่ะมันจะเป็นการบวกเพิ่ม อีก 20 basis point นะคะหรือ 0.2% บนอัตราดอกเบี้ยเงินฝากอ้างอิงที่ธนาคารกลางกำหนด อาจจะดูงงๆนิดนึงนะคะแต่ว่าวิธีใหม่เนี่ยเป็นการบวกสเปรดเพิ่มแต่ว่าวิธีเดิมเนี่ยเป็นการคูณ 1.5 เท่าค่ะมันก็เลยทำให้ตัวภาพรวมโครงสร้างอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของตัวธนาคารพาณิชย์ในจีนที่เป็นโครงสร้างใหม่นะคะมันจะเกิดขึ้นในลักษณะที่เป็น curve ที่แบนลงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยจะขยับขึ้นนิดหนึ่งนะคะตัวไม่เกิน6เดือนแต่ว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากที่เป็นตัวยาวๆหน่อย1ปีขึ้นไปเนี่ยจะเป็นระดับที่ต่ำลงค่ะมันก็สะท้อนว่าการปรับโครงสร้างดอกเบี้ยเงินฝากใหม่ในระบบธนาคารพาณิชย์ในจีนตรงนี้ค่ะมันจะทำให้ แรงกดดันด้านต้นทุนการระดมเงินของธนาคารเนี่ยน้อยลงนะคะ funding cost เขาจะถูกลงค่ะแล้วก็อาจจะทำให้ตัวความสามารถในการทำกำไรจากรายได้ดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์เมื่อวานนี้ของตลาดจีนเนี่ยปรับสูงขึ้นค่ะ แต่ในฝั่งของตลาดหุ้นไทยนะคะเมื่อวานนี้ติดลบสวนกระแสในภูมิภาคนะคะเราเห็น SET Index เนี่ยปิดติดลบไป 0.1% นะคะปิดที่ 1,599.23 จุดค่ะเซ็ตสวนตลาดหุ้นในฝั่งเอเชียนะคะมูลค่าการซื้อขาย อยู่ที่ 81,592 ล้านบาทนะคะนักลงทุนต่างชาติแล้วก็สถาบันในประเทศยังอยู่ในฝั่งขายสุทธินะคะนักลงทุนต่างชาติขายสุทธิไป 1.3 พันล้านบาทค่ะส่วนสถาบันในประเทศเนี่ยขายสุทธิไป277ล้านบาทนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ตัวการเคลื่อนไหวของดัชนีเซ็ตเนี่ยในช่วงเช้ายังบวกได้นะคะแล้วก็ล้อกันกับตัวภาพรวมของตลาดในภูมิภาคค่ะแต่ว่าเซ็ตเนี่ยพลิกลงแดนลบในช่วงบ่ายนะคะมีแรงขายเข้ามาในหุ้นกลุ่ม Big Cap เยอะมากเลยนะคะแล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดในประเทศค่ะเพราะว่า เราเริ่มมีความกังวลเรื่องเกี่ยวกับสายพันธุ์กลายพันธุ์นะคะทั้งเบต้าแล้วก็เดลต้าซึ่งกำลังเป็นที่ถกเถียงกันนะคะในแวดวงของ วงการการแพทย์แล้วก็ตัวประชาชนทั่วไปว่าเราจะรับมือกับสายพันธุ์กลายพันธุ์เหล่านี้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนภายใต้วัคซีนที่เรามีแล้วก็ภายใต้การเดินหน้าการเปิดประเทศด้วยค่ะ ตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปนะคะปิดในแดนบวก เช่นกันนะคะระหว่างรอถ้อยแถลงของคุณพาวเวลซึ่งดัชนีตัวสต็อกยุโรป600ก็บวกไป 0.3% นะคะส่วนฟุตซี่100ของตลาดหุ้นลอนดอนนะคะบวกไป 0.4% ค่ะมีแรงหนุนเข้ามาในหุ้นกลุ่มเหมืองแร่พลังงานเคมีภัณฑ์ธนาคารพาณิชย์แล้วก็อุตสาหกรรมนะคะซึ่งก็ล้วนเป็นหุ้นที่ อิงไปกับกระแสการฟื้นตัวของเศรษฐกิจได้ดีนะคะ ส่วนตลาดในฝั่งอังกฤษเนี่ยมีแรงหนุนเพิ่มเติมนะคะเข้ามาในหุ้นกลุ่มเดินทางแล้วก็สันทนาการค่ะเพราะว่าตัวกระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าทางการอังกฤษนะคะกำลังดำเนินการเพื่อลดข้อจำกัดในการเดินทางให้กับประชาชนที่ฉีดวัคซีนครบแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นภาพในด้านบวกที่ตามมาหลังจากที่ การเดินหน้าการฉีดวัคซีนมันมีความคืบหน้านะคะ ต่อกันที่ตัวภาพรวมของตลาดการเงินสหรัฐเลยนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยตัวดัชนีหุ้นนะคะทั้ง3ดัชนีเนี่ยปิดในแดนบวกค่ะดาวโจนส์บวกไป 0.2% นะคะ S&P 500 บวก 0.5 ค่ะส่วน NASDAQ เนี่ยบวก 0.8 เรื่องสำคัญก็คือตัวคุณพาวเวลค่ะ ประธานเฟดเนี่ย แถลงต่อคณะอนุกรรมการว่าด้วยวิกฤตโควิด -19 นะคะประจำสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐซึ่ง คุณพาวเวลก็ออกมาย้ำนะคะว่าเฟดเนี่ยมีภารกิจในการหนุนตลาดแรงงานให้ฟื้นตัวอย่างครอบคลุมในวงกว้างคำสำคัญมันก็คือตลาดแรงงานต้องฟื้นตัวอย่างครอบคลุมเป็นวงกว้างนะคะเรื่องที่2ก็คือเฟดเนี่ยจะไม่วิตกต่อแรงกดดันด้านเงินเฟ้อมากเกินไปค่ะ แรงกดดันเงินเฟ้อที่สูงเพียงลำพังปัจจัยเดียวเนี่ยไม่ได้กดดันให้เฟดต้องรีบปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะเฟดสามารถรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมได้ค่ะ เพราะฉะนั้นหลายๆท่านคงมีคำถามในใจนะคะว่าแล้วเรื่องเงื่อนไขอะไรที่ทำให้เฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยก็ต้องบอกว่าถ้าแปลความจากคุณพาวเวลเนี่ย เงื่อนไขสำคัญจะมีอยู่2ข้อนะคะอันที่1เนี่ยก็คือเงินเฟ้อมาแบบจริงจังถาวรซึ่งมันเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายของเฟดนะคะถ้าสมมติว่ามาจริงจังถาวรเนี่ยเฟดอาจจะต้องเปลี่ยน ตัวประมาณการตัว dot plot อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าดอกเบี้ยที่รอได้จนถึงปี 2566 เนี่ยมันอาจจะต้องขยับมาให้เร็วขึ้นแต่ต้องบอกว่าภาพนี้เนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นในมุมมองของเฟดนะคะ เรื่องที่2ที่จะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เฟดขึ้นดอกเบี้ยเร็วเนี่ยจะเป็นเรื่องของความไม่สมดุลของ เศรษฐกิจสหรัฐในส่วนอื่นๆนะคะเช่นตัวฟองสบู่ในภาคอสังหาริมทรัพย์หรือ ความไม่สมดุลในส่วนที่กระทบต่อตัวเสถียรภาพของระบบการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นรวมๆกันแล้วค่ะแปลว่าคุณพาเวลย้ำให้ตลาดสบายใจนะคะว่าอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยจะยังไม่ปรับขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะหุ้นในกลุ่มที่ ขยับขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยจะเป็นหุ้นในกลุ่ม Healthcare นะคะโดยเฉพาะหุ้นของบริษัทโมเดอร์นาค่ะ ทางการยุโรปนะคะหรือสหภาพยุโรปเนี่ยมีการตัดสินใจเลือกใช้ออปชันภายใต้สัญญาจัดหาวัคซีนที่ลงนามไว้กับโมเดอร์นานะคะเพื่อเปิดทางให้ตัว EU หรือสหภาพยุโรปเนี่ยสามารถสั่งซื้อวัคซีนจากโมเดอร์นาได้อีก150ล้านโดสค่ะมันก็เลยเป็นปัจจัยหนุนหุ้นเฉพาะตัวของเขานะคะ พูดถึงเรื่องตัวสัญญาณจากเฟดนะคะคุณพาเวลย้ำว่าดอกเบี้ยไม่ขึ้นเร็วใช่ไหมคะแต่ว่า มีเจ้าหน้าที่เฟดบางท่านนะคะออกมาพูดถึงเรื่องของการเดินหน้าเกี่ยวกับการ tapering QE ค่ะหรือชะลอวงเงินการซื้อสินทรัพย์นะคะ คนแรกเนี่ยเป็นประธานเฟดสาขาคลีฟแลนด์นะคะคือเขาออกมาบอกว่า ถ้าพูดรวมๆแล้วเนี่ยกรอบการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดในช่วงหลังจากนี้ค่ะต้องคำนึงถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นต่อเสถียรภาพของระบบการเงินซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นจากการคงดอกเบี้ยต่ำยาวนานเกินไปการทำ QE ต่อเนื่องเป็นเวลานานรวมไปถึงการสัญญากับตลาดว่าจะผ่อนคลายไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยโทนของคุณประธานเฟดสาขาคลีฟแลนด์ตรงนี้ค่ะคือเขาก็ เหมือนกับว่าบอกตลาดว่าเขาอยู่ในฝั่งที่พร้อมจะคุมเข้มนโยบายการเงินนะคะ คนที่2ค่ะเป็นประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโกนะคะเขาก็บอกว่า เฟดเนี่ย อาจจะอยู่ในจุดที่จำเป็นที่จะต้องเริ่มลดมาตรการผ่อนคลายทางการเงินแล้วนะคะซึ่งจุดตรงนั้นนะคะมันน่าจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าถ้าพูดแบบนี้นะคะแปลว่าเฟดทั้งสองท่านนะคะทั้งประธานเฟดสาขาคลีฟแลนด์แล้วก็ประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโกเนี่ยอยากให้มีการ ลดวงเงิน QE นะคะซึ่งถ้าอย่างเร็วเนี่ยก็ควรเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้เลยดอกเบี้ยไม่ขึ้นแต่ QE จะลดแล้วนะคะ ถามว่าตลาดการเงินสหรัฐเนี่ย เลือกที่จะฟังประธานเฟด สาขาซานฟรานซิสโกกับคลีฟแลนด์หรือเลือกที่จะฟัง ประธานธนาคารกลางสหรัฐก็คือคุณเจอโรมพาวเวลนะคะต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ค่ะตัว ทิศทางของตลาดในส่วนอื่นๆเนี่ยเชื่อคุณพาวเวลมากกว่านะคะก็คือ message หลักก็คือเฟดไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวค่าเงินดอลลาร์ก็คือเราเห็นค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะประมาณ 0.1% นะคะ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์เนี่ยปิดที่ 91.76 นะคะ ส่วนตัว bond yield ค่ะ ตัวอายุ 2 ปีกับ 10 ปีก็คือปรับลดลงมานะคะ เพราะว่าสัญญาณดอกเบี้ยมาไม่เร็วนะคะ bond yield 2 ปีเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 0.23% จาก 0.25% วันทำการก่อนหน้านะคะ ส่วน bond yield ตัว 10 ปีก็ลดลงมาอยู่ที่ 1.46% ค่ะ จาก 1.49% ในวันทำการก่อนหน้า ตัวราคาทองคำปิดตลาดไปก่อนที่จะรู้ผลของคุณพาวเวลนะคะ เราเลยเห็นราคาทองคำปรับลดลงไปประมาณ 5 เหรียญค่ะเมื่อคืนนี้ แต่ต้องบอกว่าเช้าวันนี้ราคาทองคำฟื้นแล้วนะคะ ส่วนตัวราคาน้ำมันนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยมีแรงขายทำกำไรค่ะ ในช่วงที่ลุ้นถ้อยแถลงของคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ย เราเห็นราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะคะทำ new high ในรอบกว่า 2 ปีค่ะ เหนือระดับ 75 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ต้องบอกว่าพอเรื่องของคุณพาวเวลออกมาแล้วตลาดเริ่มทยอยรับรู้เนี่ย แล้วก็มีเรื่องของแหล่งข่าว OPEC นะคะ ออกมาบอกว่าตัว OPEC Plus หรือว่าตัวสมาชิกของ OPEC บวกด้วยชาติพันธมิตรเนี่ยกำลังมีการหารือกันนะคะ ในเรื่องที่จะตัดสินใจเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันในเดือนสิงหาคมค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้กำลังเป็นเรื่องที่กดดันตลาดน้ำมันอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะมันมีการทยอยเพิ่มกำลังการผลิตของ OPEC แล้วก็ชาติพันธมิตรมาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมนะคะ และ OPEC Plus กำลังจะตัดสินใจต่อเนื่องว่าจะเพิ่มกำลังการผลิตในเดือนสิงหาคม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวความกังวลเกี่ยวกับ supply ที่จะเข้ามาสู่ตลาดเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่กดดันราคาน้ำมันนะคะ ซึ่งตลาดก็หลังจากเห็นเบรนท์ทำ new high เหนือแนว 75 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลไปแล้วนะคะ เราก็เห็นเบรนท์เนี่ยพลิกกลับมาปิดติดลบนะคะที่ 74.81 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ก็ราคาน้ำมันลดลงไปในส่วนของเบรนท์เนี่ยประมาณ 0.1% ค่ะ ส่วนสัญญา WTI นะคะ ส่งมอบเดือนสิงหาคมเดือนเดียวกันเนี่ยนะคะปิดติดลบไป 0.4% ค่ะ ปิดที่ 72.85 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ พูดอย่างนี้สรุปอีกทีนึงนะคะ ตัวตลาดหุ้นนะคะในฝั่งเอเชียแล้วก็ยุโรปเนี่ยลุ้นถ้อยแถลงของคุณพาวเวล ซึ่งคุณพาวเวลก็ไม่ได้ทำให้ตลาดผิดหวังนะคะ ส่งสัญญาณไม่รีบขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งสัญญาณตรงนี้ค่ะหนุนให้ตัวราคาหุ้นนะคะของสหรัฐขยับขึ้น แต่ว่าสัญญาณไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยกดดันค่าเงินดอลลาร์แล้วก็กดดัน bond yield ให้ปรับลงมาค่ะ เรามาต่อกันที่ตัวอัปเดตของสถานการณ์โควิดแล้วก็วัคซีนนะคะเมื่อวานนี้ค่ะตัวทำเนียบขาวของสหรัฐนะคะออกมายอมรับค่ะว่าสหรัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะฉีดวัคซีนให้กับชาวอเมริกันได้ครบ 70% ตามเป้าหมายก่อนวันชาติสหรัฐนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทำให้มีความกังวลเกิดขึ้นนะคะว่านะถ้าไม่สามารถฉีดวัคซีนให้กับประชาชนได้ตามเป้าหมายเนี่ยสถานการณ์การควบคุมเรื่องของโควิดในสหรัฐจะเป็นยังไงนะคะในช่วงหลังจากนี้ ประชาชนวัยหนุ่มสาวอะค่ะอายุประมาณ 18-26 ปีเนี่ยมีความกระตือรือร้นน้อยนะคะที่จะไปรับวัคซีนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัว ผู้อำนวยการค่ะของศูนย์ควบคุมป้องกันโรคของสหรัฐหรือว่า CDC เนี่ยก็ออกมาเรียกร้องให้ประชาชนสหรัฐออกมารับวัคซีนกันเยอะๆเพราะว่าในช่วงนี้ค่ะสหรัฐเขาก็มีความกังวลเกี่ยวกับ ตัวสายพันธุ์เดลต้านะคะซึ่งสหรัฐเขาก็กลัวว่ามันมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดในสหรัฐค่ะสายพันธุ์เดลต้านี่ก็คือสายพันธุ์ที่พบครั้งแรกในอินเดียนะคะ ส่วนในไทยก็มีความกังวลในเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยเรามีความกังวลเกี่ยวกับสายพันธุ์กลายพันธุ์ค่ะแล้วก็เป็นปัจจัยตรงนี้ค่ะเป็นปัจจัยที่เรียนไปว่ามันกดดันตลาดหุ้นในช่วงบ่ายเมื่อวานใช่ไหมคะสายพันธุ์กลายพันธุ์ที่เรากำลังให้ความสนใจกันอยู่เนี่ยมันจะมี2ตัวค่ะสายพันธุ์เดลต้าซึ่งก็คือพบครั้งแรกในอินเดียนะคะแล้วก็สายพันธุ์เบต้าค่ะซึ่งพบครั้งแรกที่แอฟริกาค่ะ จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดในกรุงเทพเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เป็นสัญญาณทางฝั่งลบของตัวสถานการณ์โควิดในบ้านเรานะคะ ทางผู้ว่าราชการค่ะ ของกรุงเทพเนี่ยออกมายอมรับว่า จำนวนเตียงนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อใน hospital นะคะแล้วก็โรงพยาบาลสนามเนี่ยเกือบที่จะเต็มแล้วค่ะ ต่อกันที่ภาพของสถานการณ์โควิดในช่วงเช้าวันนี้นะคะมีจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ 3,174 รายค่ะแต่ว่ามีจำนวนผู้เสียชีวิตถึง 51 รายนะคะ ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะคะ สำหรับประเด็นเศรษฐกิจไทยวันนี้มีอัปเดต 3 ตัวนะคะอันแรกเนี่ยเป็นเรื่องของมติครม.เมื่อวานนี้นะคะมีการรับทราบ การเปิดประเทศนะคะโทษค่ะการเปิดพื้นที่นะคะรับนักท่องเที่ยวต่างชาติตามที่ศบคเสนอซึ่งก็จะมี4พื้นที่นะคะจังหวัดภูเก็ตเนี่ยจะมีการเริ่มเปิดพื้นที่รับนักท่องเที่ยวต่างชาติในวันที่1กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะส่วนอีก3เกาะค่ะคือเกาะสมุยเกาะพังงานแล้วก็เกาะเต่าเนี่ยจะมีการเปิดพื้นที่รับนักท่องเที่ยวต่างชาติตามมาในวันที่15กรกฎาคมค่ะ ซึ่ง ระยะนี้เนี่ยมีความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะว่า ถ้าสมมติว่าเกิดการระบาดของเชื้อที่มันมีการกลายพันธุ์แล้วควบคุมยากเนี่ยก็การเปิดประเทศตรงนี้ ก็มีความเสี่ยงนะคะซึ่งศบคเนี่ยก็มีการเปิดเผยรายละเอียดตามมานะคะว่า มันอาจจะมีเงื่อนไข ที่ตั้งเอาไว้นะคะว่าถ้าเกิดเงื่อนไขเหล่านี้ขึ้นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องยกเลิกโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะ
เงื่อนไขที่เขาหยิบยกขึ้นมาพูดคุยเนี่ยจะเป็นเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในพื้นที่ค่ะ ซึ่งถ้าสมมติว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เกิน 90 รายต่อสัปดาห์ ก็ checklist ไปแล้ว1นะคะ อีกเรื่องนึงเนี่ยจะเป็นเรื่องของลักษณะการกระจายโรคค่ะ ในจังหวัดทั้ง 3 อำเภอ แล้วก็ถ้าสมมติว่ามันมีการกระจายมากกว่า 6 ตำบลก็ checklist ตามมานะคะ เป็น 2 เรื่องแล้ว แล้วก็เรื่องที่ 3 เป็นเรื่องของการระบาดเกิน 3 คลัสเตอร์ แล้วก็หาจุดที่เชื่อมโยงกันไม่ได้ค่ะ แล้วก็รวมถึงตัวเงื่อนไขในส่วนอื่นๆด้วยนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่า พิจารณาแล้วเนี่ยมันเป็นไปตามเงื่อนไขเหล่านี้ค่ะ ก็จะมีการทยอยลด มาตรการผ่อนคลายลงมา อาจจะมีการจำกัดการทำกิจกรรมนะคะ มีการกลับไปใช้ seal route หรือว่ามี hotel quarantine นะคะ แล้วก็มีการยุติโครงการตามลำดับ ก็คือมาตรการจะเบาไปหาหนักนะคะ ซึ่งณตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่อาจจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ ว่าโมเดลภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เราเนี่ยจะเดินหน้าได้ตามที่คาดหวังหรือเปล่า ส่วนมุมมองของทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะ เรามองว่าการเดินหน้าเปิดประเทศเนี่ยควรดำเนินการอย่างระมัดระวังนะคะ แล้วก็มีแผนรองรับเงื่อนไขสำคัญมันคือเรื่องของการคุมสถานการณ์โควิดนะคะ แล้วก็การระดมฉีดวัคซีนเพื่อลดความเสี่ยง แล้วก็ลดภาระต่อระบบสาธารณสุขนะคะ ซึ่งสำหรับในปีนี้เนี่ยเรายังมองจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เป็นภาพรวมทางประเทศนะคะ ไว้ที่ 2.5 แสนถึง 1.2 ล้านคนค่ะ เรื่องถัดมานะคะ เป็นเรื่องของตัวมาตรการที่จะมีความช่วยเหลือไปที่ลูกหนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ทางปลัดกระทรวงคลังนะคะ ออกมาบอกว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ ได้มีการหารือกับแบงก์รัฐนะคะ เพื่อให้แบงก์รัฐเนี่ยพิจารณามาตรการช่วยเหลือลูกหนี้มากขึ้นนะคะ ซึ่งมาตรการที่อยากให้ทำเนี่ยก็คือเรื่องของการพักหนี้นะคะ แล้วก็ลดภาระดอกเบี้ยด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ลดเหลือ 0% นะคะ ซึ่งก็อาจจะมีแบงก์รัฐบางส่วนเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยว่าพร้อมที่จะรับลูกตัวแนวทางตรงนี้นะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นการเน้นดูแลเฉพาะกลุ่มที่ ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ อย่างเช่นร้านอาหารหรือตัวธุรกิจโรงแรมแล้วก็ท่องเที่ยวนะคะ เรื่องนี้ค่ะอาจจะมีข้อสรุปออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะดำเนินการมากน้อยแค่ไหนภายในช่วง 1-2 สัปดาห์หลังจากนี้ค่ะ เรื่องถัดมาค่ะเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจไทยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในระยะ 1-2 วันนี้นะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ น่าจะมีการ ประกาศตัวเลขการส่งออกของไทยนะคะ ในเดือนพฤษภาคม แต่ว่าก็มีเป็นการส่งสัญญาณนะคะ ส่งสัญญาณมาจากทางกระทรวงพาณิชย์ว่าตัวเลขการส่งออกของไทยในเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะสวยนะคะ ตัวเลขการส่งออกในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยอาจจะเติบโตนะคะ ไม่ต่ำกว่า 40% ค่ะ ต้องรอลุ้นนะคะว่าจะ 40 บวกขนาดไหน การส่งออกที่ออกมาโตต่อเนื่องตรงนี้ค่ะน่าจะทำให้ภาพรวมเป้าหมายการส่งออกของไทยในปีนี้ที่กระทรวงพาณิชย์ตั้งไว้ที่ 4% เนี่ยทำได้อย่างสบายๆค่ะ ปัจจัยติดตามในวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของผลการประชุมกนง.นะคะซึ่งเราคาดว่ากนง.เนี่ยน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 0.5% ตามเดิมนะคะแต่ก็จะรอติดตามค่ะว่ากนง.จะมีการทบทวนประมาณการและแนวโน้มเศรษฐกิจไทยออกมาในลักษณะแบบไหนนะคะซึ่งก็เข้าใจว่าน่าจะให้โทนที่ระมัดระวังต่อแนวโน้มของการฟื้นตัวเพราะว่าสถานการณ์โควิดมันยังมีความไม่แน่นอนสูงค่ะ แล้วก็เรื่องถัดมาก็จะเป็นเรื่องของท่าทีนะคะที่อาจจะมีการพูดถึงเรื่องของการทบทวนเพดานสินเชื่อรายย่อยซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะคะซึ่งก็คือตัวสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็สินเชื่อจำนำนะคะ อัปเดตสถานการณ์นิดนึงนะคะในช่วงเช้าวันนี้ค่ะค่าเงินบาทแข็งค่านะคะกลับมาอยู่ที่ระดับ 31.69 บาทต่อดอลลาร์ในช่วงเช้าวันนี้นะคะหลังจากที่ทำระดับอ่อนค่าสุดในรอบ 11 เดือนค่ะที่ 31.75 บาทต่อดอลลาร์ในช่วงเมื่อวานนี้ก็คือบาทแข็งค่ากลับมาเพราะว่าสัญญาณจากคุณพาเวลบอกว่าดอกเบี้ยขึ้นไม่เร็วนะคะส่วนตลาดหุ้นในฝั่งเอเชียที่เปิดทำการแล้วในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ยืนในแดนบวกค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดของประเด็นข่าวเศรษฐกิจที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะทุกท่านสามารถติดตามวิเคราะห์ข่าวเช้าเศรษฐกิจกับเราได้ทางช่องทาง Facebook Live Clubhouse และ YouTube ของ KResearch Center หรือศูนย์วิจัยกสิกรไทยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 8:30 น.สำหรับในวันนี้สวัสดีค่ะ